นี่มามากลางซอยกลางซอยตรงซอยสามนะฮะ บ้านคุณวิทยาก็เข้าไปหน่อยหนึ่ง ตรงบ้านพี่สารวัตรโสก็นิดหนึ่งบ้านน้องอาร์ตก็นิดหนึ่งเข้ามา ก็เท่าที่เห็นเนี่ยในสภาพนี่แหละครับ ครับเข้ามาพอสมควร ยิ่งมาตรงกลางซอยที่ตอนนี้ที่ ยืนรายงานอยู่นี่ก็ประมาณเกือบจะครึ่งแข้งฮะเกือบจะครึ่งแข้ง เกือบจะครึ่งแข้งเนี่ยตรงบ้านคุณวิทยาเนี่ยข้างจะลึกนิดหนึ่งเพราะตรงนี้ที่มันต่ำ มันเป็นที่ต่ำอยู่แล้วนะครับ พอเข้ามาตรงนี้มาบ้านของท่านอาจารย์ก็ เข้าไปในโรงรถ เห็นไหมโรงรถนี่เข้าไปเพราะว่าพื้นบ้านมันต่ำอยู่แล้ว ก็จะเข้าไปได้ในโรงรถอย่างเงี้ยอย่างเห็นนะฮะ บ้านผู้พิพากษาเราก็เข้าไป เข้าไปในโรงรถได้ ตรง ท้ายซอยอันนี้เป็นท้ายซอยสามนะครับท้ายซอยสาม น้ำมากครับน้ำมันมากแล้วก็น้ำรอการระบายครับ ฝนตกทั้งคืนตอนนี้ก็ยังตกอยู่ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่แต่ก็ตกไม่แรง ครับยังตกไม่แรง ตามที่เห็นนะฮะตามที่เห็นนะเห็นนะในภาพดูนะฮะ ตามนี้ครับขอบคุณมากครับ เช้าวันที่สิบ สิบเจ็ด ตุลาสองห้าหกสี่ก็เวลาเจ็ดโมงหน่อยๆเพราะตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนสวัสดีครับ